ตัวนี้คือ Toshiba L840 นะครับ อาการภาพหน้าจอลายนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ หน้าจอลายอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะลองแกะออกเครื่องออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรมันเสียบ้างนะครับ โอเคครับรื้อเครื่องออกมาแล้วนะครับ ก็ เป็นอาการแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวเสียเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือชิปการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้คือชิปการ์ดจอ ชิปการ์ดจอตัวนี้ เสียนะครับ เพราะว่ารุ่นโตชิบ้ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นเสียประจำนะครับ L840 เนี่ยจะตัวชิปการ์ดจอจะเสีย แล้วก็จะมีอาการลักษณะแบบนี้ หรือไม่ก็อาจจะไม่มีสัญญาณภาพเลย รุ่นนี้จะเสียกันประจำที่ตัวชิปการ์ดจอนะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาบอร์ดไปเปลี่ยนชิปการ์ดจอนะครับ ครับ ตอนนี้เมนบอร์ดก็มาอยู่บนเครื่องยกชิปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เปลี่ยนชิปการ์ดจอนะครับ ก็ เอาหัวลงมานะครับ แล้วก็ เปิดไฟหน่อย เริ่มกดเริ่มแล้วนะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ชิปก็หลุดออกจากตัวเมนบอร์ดแล้วนะครับ อันนี้เป็น ด้านล่างของตัวชิปนะครับ อันนี้ชิปเดิม เดี๋ยวจะเอาชิปตัวใหม่มาใส่นะครับ ครับ อันนี้เป็นชิปใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาชิปใหม่ไปวางบนบอร์ดนะครับ ครับ เครื่อง Toshiba L840 นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนการ์ดจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวชิปการ์ดจอที่เปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวจะเปิดทดสอบให้ดูนะครับ กดปุ่ม power นะครับ โอเค ภาพมาแล้วนะครับ ตอนนี้ภาพไม่ลายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้า BIOS ดูนะครับ เดี๋ยวปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวจะลองเข้า BIOS ดูนะครับ โอเค เข้า BIOS ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ภาพที่ BIOS ก็ไม่ลายนะครับ ภาพชัดเจนดีนะครับ ตัวนี้คือชิปการ์ดจอตัวเก่านะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบลงเครื่องแล้วก็ทดสอบบนโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเครื่อง Toshiba L840 นะครับที่เปลี่ยนชิปนะครับ ตอนนี้ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอามาเข้าโปรแกรมแล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ จากอาการที่ส่งเครื่องมาซ่อมก็คือ เปิดแล้วภาพลายนะครับ เข้า Windows ไม่ได้ขึ้นจอฟ้านะครับ แล้วก็ภาพลาย ตอนนี้ก็เปลี่ยนการ์ดจอตัวใหม่นะครับ อันนี้คือชิปการ์ดจอตัวเก่านะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ สำหรับลูกค้าที่โน้ตบุ๊กเสียนะครับ และต้องการซ่อมนะครับ ก็สามารถส่งมาซ่อมที่ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหล่มสักได้นะครับ ร้านจะอยู่บริเวณตรงข้ามกับศาลจังหวัดหล่มสักนะครับ อยู่ข้างๆกับเมืองไทยประกันชีวิตหล่มสักนะครับ แล้วก็ร้านซ่อมคอมที่ไม่มีเครื่องมือในการซ่อมนะครับ สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ จะมีราคาพิเศษให้นะครับ ขอบคุณมากครับ